รถ Isuzu หนึ่งจุดเก้า นะครับ คันนี้วิ่ง หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ มาดูท่อร่วมไอดีว่าหนักขนาดไหนครับ คันนี้ก็หนักเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ หนักเลยครับ หนักมากครับ ถือว่าเขม่าเยอะมากครับ อันนี้คือโรคประจำตัวของ หนึ่งจุดเก้า แล้วครับ จะตันเร็วมากๆนะครับ นี่ครับ เขม่าจะตันเร็วมาก นี่ครับ ถือว่าหนักเลยครับ หนึ่งจุดเก้า ช่องอากาศมันเล็ก แล้วพวกระบบ อี จี อาร์ จะเปิดมานะครับ สตาร์ทเครื่องนะครับ ไอเสียก็จะวนมาเลยนะครับ คือเราแค่สตาร์ทเครื่อง มันจะไปเปิดตอนเริ่มขยับตอนรอบ สองพัน นะครับ เราขับปกติอยู่แล้วนะครับ มันไม่ถึงรอบ สองพัน นะครับ จะถึงรอบ สองพัน ก็เมื่อเราเหยียบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ สตาร์ทเครื่องระบบไอเสียจะวนมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือ port ไอดีด้านในนะครับ port ไอดีด้านในก็เขม่าเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ เขม่าเต็มเลยครับ นี่นะครับ ก็คือเขม่าของระบบ อี จี อาร์ มันหนักมากเยอะมากครับ หลังจากผมล้างท่อร่วม ไอ ดี เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ชุดนี้ครับขอล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ นี่ครับ สะอาดใส ทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ นี่ครับ ล้างให้หมดทุกชิ้นนะครับ อะไรที่ถอดออกมาครับ นี่ครับ ตัวลิ้นปีกผีเสื้อก็ล้างให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ล้างให้ด้วยครับ ลิ้นปีกผีเสื้อ ตัวมอเตอร์ อี จี อาร์ ครับ ก็ล้างให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ล้างมอตรงมอเตอร์ อี จี อาร์ ให้หมดนะครับ อี จี อาร์ Cooler ก็ล้างให้ด้วยนะครับ นี่ครับ ล้างให้ ทุกส่วนทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ ตัวนี้ก็ ล้างให้หมดนะครับ ก็ทำความสะอาดตัวเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับ ก็มีตัว แอร์ โฟร์ ตัว แมป แล้วก็ตัว บาโล สามตัวนี้จะคำนวณการจ่ายน้ำมัน ก็คันนี้นะครับ น้ำผมจะลองให้นะครับ เพื่อตรวจสอบน้ำนะครับ น้ำสีค่อนข้างไม่รู้ว่าเปลี่ยนหล่อเย็น ยี่ห้ออะไรมาครับ สีมันจางมากครับ ถ้าดีแนะนำว่าให้เปลี่ยน ของใหม่นะครับ อันนี้มันสีจางมากเลยเหมือนมีแต่น้ำเปล่าครับ ไม่มีน้ำยาผสมเลยครับ ก็ดู port ไอ้ด้านในบ้างครับ port ไอดีด้านในนี่ครับ ก็ล้างทำความสะอาดได้ประมาณนี้นะครับ ก่อนและหลังแตกต่างชัดเจนนะครับ คันนี้บอกเลยนะครับว่า ตันหนักมากนะครับ หนักจริงๆครับคันนี้ ผมล้างจุดนี้ใช้เวลาล้างนานมากๆครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ก็ใช้เวลาล้างนานมากๆนะครับ นี่ครับรายละเอียดทุกอย่างนะครับ ก็จะมีค่าทุงค่า torque ให้ถูกต้องตรงตามแบบของศูนย์ ชุดพวกนี้นะครับ ก็จะมีล้างทำความสะอาดให้หมดนะครับ ก่อนส่งงาน อีซู หนึ่งจุดเก้า ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะไล่ตรวจสอบระบบทุกอย่างให้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกหล่อเย็น หรือระบบต่างๆนะครับ ก็คันนี้นะครับ ระบบระบายความร้อนไม่ค่อยดีแล้วนะครับ เพราะท่อต่างๆนี่ครับ มันจะร้อนมากครับ ร้อนมาก ดังนั้นผมก็เลยมาไล่ดูพวก น้ำยานี่ครับ อันนี้นะครับ ถ้าเป็นน้ำยาแท้ของ Isuzu นะครับ มันจะเป็นสีเขียวปิดเลยนะครับ อันนี้แค่เป็นสีเขียวอ่อนๆ ดูครับ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ระบบระบายความร้อนไม่ดีแล้วครับ แนะนำว่าจะต้องเปลี่ยนระบบระบายความร้อนใหม่ ไล่ระบบใหม่ อันนี้กลัวมากนะครับ เกี่ยวกับเรื่องปัญหาพวกระบบน้ำนี่ครับ มีปัญหารั่วผุหม้อน้ำตันนะครับ เพราะระบบน้ำเหมือนเอาน้ำเปล่าเติม ก็เดี๋ยวค่อยถามถามข้อมูลกับเจ้าของรถอีกทีครับว่าเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เปลี่ยนที่ไหนทำไมน้ำยามันเป็นสีแบบนี้ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ก็เป็นแนวทางให้นะครับ อันนี้ก็มาไล่ดูให้ครับ ระบบร้อนมากครับ ตัวท่อด้านบนนะครับ ถ้าเป็นน้ำยาหล่อเย็นยี่ห้อดีๆแท้นะครับ มันจะระบายความร้อนดีกว่า อันนี้ไล่จับดูระบบน้ำเนี่ยครับ จะร้อนกว่าปกติครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็ส่งมอบงานครับ อันนี้ก็จะไล่ปิดฝาทุกอย่าง ก็จะส่งมอบงานครับ สวัสดีครับ